ด้านหน้าของเราเป็นรถจักรอุลตร้าแมนนะครับ รถจักร QSY หมายเลขอะไรเอ่ย2หัวนะครับ จู่ๆก็มาเฉยเลยนะครับ หมายเลข5207นะครับ แล้วก็5216นะครับ สวยๆนะครับ สวยงาม จู่ๆก็มาเฉยเลยนะครับ 2หัวนะครับ